ภรรยาใต้อาณัติ บทนำ
ไปให้พ้นหน้า
อาทิตย์ที่ตกอยู่ในอาการมึนเมาผลักเจ้าของร่างระหงให้ห่างกายไปด้วยความขยะแขยงแค่เห็นหน้าอารมณ์ก็กรุ่นไปทั้งอกคนมันชังไม่มีวันกลายเป็นรักได้แต่ณพินดายังดื้อรั้นยื่นมือเข้าไปช่วยประคองชายที่เถื่อนจับใจให้เดินไปยังโซฟา เพลาช่วยนะคะ
อยากโดนฉันจัดอีกใช่ไหม หรือว่าอยาก หรือร่านัก
เขาสาดวาจาร้ายๆออกไปณพินดา เม้มปากที่เจอกับวาจาแสนหยาบแต่กลับทำเป็นหูทวนลมเพราะอาจได้ยินอยู่บ่อยครั้งจึงกลายเป็นความชินชาเพียงในอึดใจต่อมาความหวังดีของหล่อนกำลังจะกลายเป็นพิษร้ายยามอาทิตย์จับหมับเข้าที่หัวไหล่และขยำมือเต็มแรงความเกลียดชังได้ส่งผ่านมา 100% เต็ม
ถ้าไม่ไปก็มาทำหน้าที่บนเตียงที่เธออยากเสนอตัวมาทำนัก
เขาว่าแล้วดึงเจ้าของร่างอ่อนแอนมาชิดใกล้กลิ่นเหล้าฟุ้งไปทั่ว ถ้าคุณทำแล้วคุณเลิกแค้นอาชัดก็ทำเถอะค่ะเพลายินดี
ฉันไม่มีวันเลิกแค้นมันได้
อาทิตย์บอกเสียงห้วนจัดสีหน้าสำแดงถึงความเกลียดได้เป็นอย่างดี
แต่แก้แค้นมันด้วยการทำให้คนที่มันรักมากเจ็บก็ดีเหมือนกัน มันคงทุรนทุราย
พูดจบก็ยกยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมเพราะมีแผนการร้ายอยู่ในใจและแผนการนั้นรับรองว่าชชรันต้องได้เจ็บจนกระอักเลือด
ถ้าฉันตามมันเจอเมื่อไหร่ ฉันจะทำให้มันรู้ว่าการทรยศคนอย่างฉันมันผิดแค่ไหน แล้วใครที่ต้องเดือดร้อนบ้าง
อาทิตย์บอกพร้อมทำบางสิ่งนั่นคือผลักณพินดาให้ล้มลงบนเตียง
เธอต้องชดใช้ให้ฉันแทนมัน แล้วของสมนาคุณอย่างเธอจะถูกโละทิ้งก็ต่อเมื่อมีเด็กติดท้อง ถ้าอยากไปจากฉันก็รีบท้องซะ
ทางเลือกของณพินดามีแค่ทางเดียวเท่านั้นถ้าไม่ทำตามก็อย่าหวังว่าจะได้พ้นมือของตนไปได้สายตาของเขามีแต่ความชิงชังฝ่ายหญิงสาวร่างล่างเล็กหยุดทุกการเคลื่อนไหวแม้จุกไปทั่วทั้งอกหมดวาจาจะค้านเมื่อเธอก็มีส่วนผิดแต่ไม่ได้เจตนาให้ทั้งสองหนีหายไปด้วยกันไม่รู้ด้วยว่าอาของตัวเองแอบไปชอบพอกับว่าที่คู่มั่นของเขาตอนไหนในตาจึงวูบไหวคำพูดและการกระทำร้ายๆของอาทิตย์มันไม่ได้ทำให้เธอเจ็บได้มากกว่านี้แล้ว6 เดือนที่ผ่านมามันคงกลายเป็นความเคยชิน คุณก้าวอยากจะแก้แค้นด้วยวิธีไหนก็ทำไปเถอะค่ะถ้ามีความสุขแต่ขออย่าพรากอาชัดกับคุณลีเลย ดวงตามีความแน่วแน่และขอเห็นแก่ตัวเข้าข้างคนผิดบ้างแต่ผู้ชายที่ชื่อชัดหรือชัชรันคือคนที่ดีต่อเธอที่สุดตั้งแต่จำความได้ดียิ่งกว่าแม่แท้ๆของเธอที่ทิ้งไปตั้งแต่เธอยังเด็กซะอีก
ดี แล้วอย่าทำตัวแข็งทื่อไม่ประสา เพราะฉันไม่อยากรู้สึกว่านอนเอากับท่อนไม้ เดี๋ยวจะกระเดือกไม่ลง
อาทิตย์บอกเสียงดุดันไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องเมตตาณพินดาสะอึกในวาจาแสบสันและซุกซ่อนน้ำตาไม่ให้แสดงออกมาว่าพ่ายแพ้เขาจนหมดรูปชั่วนาทีต่อมาการแก้แค้นอย่างแสบสันของอาทิตย์ก็เริ่มต้นขึ้นมันไร้การทนุถนอมเพราะชายหนุ่มเลิกเป็นคนดีตั้งแต่ถูกหักหลังและพร้อมจะพล่าผลาญทุกสิ่ง ณพินดารู้สึกถึงแรงกดของริมฝีปากหนาที่เขาจงใจ แต่มันไม่ได้ทำให้เธอมีน้ำตาหรือต้องร้องขอความปราณี ในเมื่อหล่อนเตรียมใจมาตั้งแต่ต้น ไม่ว่าจะถูกบังคับพาตัวมาหรือไม่ก็ตาม พื้นฐานของอาทิตย์เป็นคนดี ถึงปากบอกว่าจะแก้แค้นและจะทำให้เธอเจ็บ แต่มันก็ยังมีความอ่อนโยนหลุดออกมา ฝ่ามือใหญ่รุกเร้าด้วยการลูบไล้ไปทั่ว น้ำหนักที่ลงไม่ได้เบาแรง มันมีความหยาบกระด้าง แต่หญิงสาวกลับแย้มยิ้มรับ เนื่องจากอ่อนแอไปใช่ว่ามีประโยชน์ เธอยอมรับว่าบางครั้งก็แค่แสดงออกมาเพื่อยั่วโมโห ป่วนอารมณ์เขาบ้าง ให้เขาเต้นเร่าๆด้วยความโมโห ณพินดาถูกเปลื้องเสื้อผ้าจนหมดตัว อาทิตย์ก็ถอดเสื้อตัวเองออกด้วยความเร็วไว แล้วกลับไปบดขยี้จูบรสขมๆให้อีกครา หญิงสาวหลับตาลงแล้วปล่อยให้คนเหนือกว่าทำตามใจ เพราะรู้ว่าอาทิตย์ไม่ร้ายจนเธอต้องกลัวขวัญผวา และไม่นานความรู้สึกหวามไหวก็ได้เกิดขึ้น และไม่ใช่แต่เพียงแต่กับณพินดา เพราะในท้ายที่สุดชายหนุ่มก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความปรารถนาที่ยากจะควบคุมให้ดูร้าย แต่พอดึงสติกลับมาได้อาทิตย์ก็สอดแทรกความเกลียดชังนั้นลงไปด้วย เสียงครางแผ่วๆเกิดขึ้น คนทั้งสองปล่อยตัวไปตามอารมณ์ที่ถูกปลุก จังหวะของบทเพลงที่บรรเลงจึงมีทั้งดุดันราวกับเพลงร็อก และนุ่มนวลอ่อนหวานราวกับเพลงรัก แต่ท้ายที่สุดคนที่ปล่อยตัวจนลืมความแค้นที่สะสมไว้ไปบ้างก็ต้องสร้างคำพูดขึ้นมาให้ดูร้ายๆ
อย่านึกนะว่าไอ้เยื่อบางๆมันจะทำให้ฉันใจอ่อนหรือเห็นค่ามัน เพราะมันก็แค่ของไร้ค่าเท่านั้น
แล้วก้าวลงจากเตียงไปคว้ากางเกงของตัวเองขึ้นมาก่อนจะสวมมัน ถ้าจบแล้วเพลาขอตัวไปนอนที่ห้องของเพลา เพราะณพินดารู้ว่าบางครั้งคำพูดของเขามันก็คม จนบาดหัวใจได้ดีกว่าการกระทำซะอีก บางทีการอยู่ห่างก็รักษาใจให้เธอสู้ได้ไหวอย่างทุกวันนี้ เจ้าหล่อนรวบผ้าห่มมาห่อหุ้มกายแล้วลงจากเตียง แต่ก็เซไปหลายก้าวเพราะขาสั่น อาทิตย์เห็นและไม่ได้ถลาเข้ามาช่วย แถมยังมองนิ่งและเดินเข้าไปในห้องน้ำอย่างไม่ได้สนใจ หญิงสาวก็ปล่อยผ่านไปเช่นกัน เพราะมันไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างมาคิดให้เปลืองสมอง ที่สำคัญคิดไปใจก็จะพลอยแย่ไปกว่านี้ บทที่ 1 อุ้งมือมัจจุราช หัวคิ้วของเจ้าของบ้านขมวดเพราะยามเช้ามีบางสิ่งผิดปกติไป และก่อให้เกิดเขาของความไม่พอใจแสดงออกมาทางสีหน้าเด่นชัด
ทำไมนพินดาถึงไม่มาทำหน้าที่
คนถูกถามคือวรมนซึ่งคอยดูแลและรับใช้บ้านหลังนี้มาหลายสิบปี โดยตอนนี้เปลี่ยนหน้าที่หลักมาดูแลอาริยามารดาของอาทิตย์เพียงอย่างเดียว คุณเพลาเธอบ่นว่าปวดหัวนะคะ ป้าเลยให้แกพัก หน้าที่ที่อาทิตย์ว่าก็คือคอยช่วยดูแลอาริยา เพราะนั่นคือสิ่งที่ณพินดาต้องชดใช้
ป้าไม่ใช่เจ้านาย อย่าทำเกินคำสั่งไปตามมา
ประโยคนี้ทำให้วรมนหันขวับไปมองเพราะต้องการจะค้าน เธอรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและเห็นใจอาทิตย์ไม่น้อย ที่ต้องทนเห็นผู้บังเกิดเกล้าอยู่ในสภาพนี้ แต่อย่างไรมันควรมีขอบเขตบ้าง ที่สำคัญคนก่อเรื่องจริงๆก็หาใช่คนที่จะมาชดใช้ในตอนนี้ คุณก้าวคะ แต่เธอไม่สบาย
ผมไม่ชอบพูดซ้ำ
น้ำเสียงและท่าทางที่สวนกลับมาทำให้วรมนจำต้องหยุดปากฉับไว เธอเป็นแค่ลูกจ้างคงไม่มีสิทธิ์ไปออกเสียงอะไรได้อีกแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยก็ตามจึงจำใจต้องวางทุกอย่างที่สารวนทำอยู่แล้วไปตามณพินดามาสีหน้าจึงเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วนและในเวลานี้ก็มาหยุดยืนอยู่หน้าห้องของณพินดาแล้วพร้อมกับเคาะประตูเรียกไม่ถึง5 นาทีคนที่อยู่ด้านในก็เปิดมันออกกว้างและพอได้เห็นท่าทางที่ดูอึกอักรวมถึงสีหน้าของคนที่มาหาหญิงสาวก็พอจะเดาได้ถึงสถานการณ์ คุณก้าวให้มาตามเพลาไปดูแลคุณป้าใช่ไหมคะ วรมนพยักหน้ารับช้าๆณพินดาจึงได้แต่ยิ้มนับตั้งแต่ก้าวเท้ามาอยู่ที่นี่เธอก็มักเจอแต่ความร้ายที่ไม่เคยได้รับจากเขามาก่อนตอนนี้อาทิตย์ไม่ต่างจากซาตาน เพลาทำได้ค่ะป้าไม่ต้องห่วง ขัดเข้าไปก็มีแต่จะทำให้เกิดเรื่องและต้องทนฟังคำกระทบกระทั่งสู้ทำตามใจที่เขาอยากให้ทำจะดีกว่าและที่สำคัญเธอคิดว่าตัวเองยังไหวแถมยาก็ทานไปแล้วมันคงจะดีขึ้นมาบ้าง ป้าขอโทษจริงๆนะคะที่ช่วยคุณไม่ได้เลย วรมนพลอยทำสีหน้าเศร้าและอดเห็นใจกันไม่ได้ ป้าไม่ได้ผิดจะขอโทษเพลาทำไมคะ แล้วเพลาก็ไหวจริงๆค่ะ ไปกันเลยดีกว่า ขืนไปช้าก็คงมีปัญหาอีกพอเดินเข้ามาในห้องของอาริยาก็พบว่าชายหนุ่มยืนหน้าตาทะมึงทึงอยู่กลางห้องอาริยามารดาของอาทิตย์กลายเป็นอัมพาตมีอาการแขนและขาอ่อนแรงรวมกับการมีปัญหาเรื่องการพูดเนื่องจากเป็นลมจนพลัดตกบันไดทำให้ไขสันหลังถูกกระทบกระเทือนและเกิดความเสียหายสาเหตุที่อาริยาเป็นลมก็เพราะเสียใจจากเรื่องของชชรันและลียาซึ่งเป็นคู่มั่นหมายของอาทิตย์ที่หล่อนให้ความเอ็นดูไม่ต่างจากลูกมาตั้งแต่ยังเล็กการทำแบบนี้จึงไม่ต่างจากการหักหลังเรื่องนี้ถึงเป็นสาเหตุหลักที่ณพินดาเลือกที่จะชดเชยและชดใช้โดยเรื่องการฟื้นฟูและทำกายภาพจะมีมัทนานางพยาบาลคอยดูแลตลอดระยะเวลาหลายเดือนเธอก็ได้เรียนรู้และคอยให้มัทนาสอนและแนะนำเพื่อที่จะสามารถช่วยอาริยาให้ดีขึ้นในเร็ววันแม้ว่ามันจะไม่สามารถกลับมาเป็นปกติ 100% ก็ตาม แต่เมื่อ1 เดือนก่อนหน้ามัทนาได้ขอลาออกเพราะไปมีครอบครัวและจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่กับสามีที่ต่างประเทศหน้าที่หลักในเรื่องนี้จึงเป็นของณพินดาระหว่างรอนางพยาบาลคนใหม่ คนที่นอนเป็นอัมพาตจะต้องได้รับการขยับตัวอยู่เป็นประจำเพื่อไม่ให้เกิดแผลกดทับรวมถึงบริหารข้อให้ด้วยสิ่งแรกที่ณพินดาทำคือการเช็ดตัวและผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้อาริยาแม้ช่วงแรกมันอาจจะทุลักทุเลไปบ้างแต่ตอนนี้เธอชำนาญแล้วจึงใช้เวลาไม่มากเหมือนแต่ก่อน เพลาจะเอาของไปเก็บก่อนนะคะ หล่อนหันไปบอกกับคนข้างกายก็คือวรมนขณะที่ในมือมีผ้าขนหนูที่ใช้เช็ดตัวรวมถึงอ่างใบเล็กแต่เพียงก้าวออกไปเท่านั้นก็เซไปหลายก้าวเพราะรู้สึกว่าโลกหมุนทำให้ทรงตัวไว้ไม่อยู่คนที่อยู่ใกล้อีกคนก็คืออาทิตย์และขายาวก็เหมือนจะก้าวถลาไปหาคนเซแต่ชั่ววินาทีเท้าข้างนั้นกลับชักกลับมาที่เดิมและเป็นวรมนที่รีบไปช่วยประคองเอาไว้แทน เพลาไหวค่ะ เพลาคงจะขาพันกันป้าไม่ต้องห่วงค่ะ เธอสูดลมหายใจเข้าปอดลึกแล้วเรียกกำลังที่มี เธอไม่ใช่คนอ่อนแออะไร จะเรียกว่าอึดถึกทนก็ว่าได้ และไม่ชอบฝืนหากร่างกายไม่ไหวจริงๆ แต่ตอนนี้ยอมรับว่าฝืนเล็กๆ เดี๋ยวป้าจะไปเก็บเองค่ะ วรมนเสนอตัวแล้วอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเจ้านายอย่างอดจะต่อว่าไม่ได้ อะไรจะใจร้ายได้ถึงขนาดนี้ เธอรู้ว่าอาทิตย์รับรู้ถึงสายตานั้นแต่กลับเพิกเฉยกับมันณพินดาเลือกที่จะไม่หันมามองเขา เนื่องจากรู้ว่ามิวายต้องเจอแต่สายตาที่ทำให้ใจมีบาดแผล ชายหนุ่มเลือกไปทิ้งตัวนั่งที่โซฟาตัวหนึ่งเพื่อเฝ้าควบคุมการทำหน้าที่ชดใช้ของณพินดา พอหน้าที่แรกจบไปหน้าที่สองก็คือการทำกายภาพบำบัด เพียงหญิงสาวเริ่มไปได้ไม่นานก็มีบางสิ่งเปลี่ยนความสนใจของร่างสูง ให้ต้องลุกขึ้นแล้วเดินไปเปิดผ้าม่านเพื่อมอง และมั่นใจว่าคงจะเป็นคนที่นัดหมายตนได้ขับรถเข้ามาจอดอย่างหน้าบ้าน อาทิตย์จึงละจากการเฝ้าจับตามองไปยังชั้นล่างของบ้านแทน แต่ก็กลับหันมามองแวบหนึ่ง เพียงสายตานั้นกลับไม่ได้ดุดันเหมือนเมื่อสักครู่ ทว่ามันกลับมีความห่วงใยเล็ดรอดออกมา
พี่ก้าวคะ นุ่มเอาการ์ดงานมั่นมาให้ในส่วนของพี่ก้าวค่ะ
คนที่แทนตัวเองว่านุ่มก็คือนลัทว่าที่คู่มั่นคนใหม่ของชายหนุ่มพร้อมกับโปรยยิ้มให้
ขอบคุณครับ
อาทิตย์รับมันมาก่อนจะวางมันลงที่โต๊ะตัวหนึ่ง ไม่ได้คิดจะเปิดดูความเรียบร้อยหรือสนใจด้านในด้วยซ้ำ และแม้แต่การเลือกการ์ดอาทิตย์ก็ไม่ได้มีส่วน นั่นทำให้นลัทเม้มปากเล็กๆ แต่ก็คงจะแสดงอะไรออกมาไม่ได้ในตอนนี้ เพราะสถานะยังคงเป็นได้แค่ว่าที่คู่มั่น
พี่ก้าวจะให้นุ่มไปแจกด้วยไหมคะ
นลัทจีบปากจีบคอถามเสียงหวาน เธอเคยเป็นน้องสาวที่แสนดียังไง ตอนนี้เธอก็สมควรเป็นแบบนั้นไปก่อน
พี่ไม่อยากกวนนุ่ม
งั้นนุ่มขอเข้าไปเยี่ยมคุณป้านะคะ
อาทิตย์พยักหน้าอนุญาต แต่ก็ไม่ได้เดินตามขึ้นไปด้วย เขากลับมองไปยังการ์ดงานมั่นแทน และทิ้งตัวนั่งกับโซฟาก่อนจะได้ยินเสียงถอนลมหายใจเบาๆราวกับมีเรื่องให้ต้องคิด ส่วนนลัทได้เข้ามาในห้องอาริยาแล้ว แต่ความประสงค์สำคัญของหล่อนกลับไม่ใช่ต้องการเจออาริยา แต่เป็นผู้หญิงคนนี้ต่างหาก
นุ่มมาเยี่ยมค่ะคุณป้า
เธอส่งเสียงออกไปเพื่อทำให้คนที่กำลังตั้งใจทำกายภาพบำบัดรู้ตัว ณพินดาพอฟังเสียงก็รู้ว่าคือใคร ในเมื่อช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอีกฝ่ายมาบ้านแห่งนี้เป็นประจำ ทั้งมาเยี่ยมคนป่วยและมาแสดงความเป็นเจ้าของ แต่ก็ยังไม่ได้ออกหน้าออกตามากนัก
ของเธอ
สิ่งต่อมาที่นลัททำก็คือยื่นบางสิ่งให้
ฉันจะมั่นหมายกับพี่ก้าวแทนพี่ลีแล้ว
ก่อนจะเน้นชัดถ้อยชัดคำราวกับต้องการประกาศให้หญิงสาวรู้ถึงสถานะของตัวเองและเตรียมตัวเตรียมใจตัดขาด ณพินดาดวงตาไหววูบเล็กน้อย แต่ก็ยิ้มให้พร้อมกับกล่าวคำแสดงความยินดี
ยินดีด้วยค่ะ
แต่ไม่ใช่เพียงการ์ดที่นลัทจงใจจะให้ หล่อนยังหยิบอีกสิ่งออกมาจากกระเป๋าแล้วปามันใส่หน้าคนตรงหน้า ทำเอาคนถูกให้หน้าชาไปไม่น้อย
อ๋อนี่ ของเธอเหมือนกัน
นรัตเหยียดยิ้มให้พอเห็นสีหน้าที่เจือนลงก็เบ้ปากออกมาอย่างไม่ปกปิด
ฉันไม่อยากให้พี่ก้าวไม่สะอาดเพราะเธอ ตอนนี้ถ้าอยากจะทำหน้าที่นั้นก็ทำไป แต่ทันทีที่ฉันมีสิทธิ์เธอจะไม่มีตัวตนในชีวิตของพี่ก้าวอีก
สิ่งที่นรัตปาใส่ณพินดาก็คือกล่องถุงยางอนามัยซึ่งเธอรู้ว่าในตอนนี้ณพินดาทำหน้าที่เป็นผู้หญิงบนเตียงของว่าที่คู่มั่น
เพลาเรียนคุณนุ่มแล้วว่าเพลาไม่ได้อยากจะทำให้เรื่องเป็นแบบนี้ ถ้าคุณก้าวให้อภัยอาชัดกับคุณลีและเลิกไล่ล่า เพลาก็จะไป
สถานะนี้เธอไม่เคยอยากได้แต่คนที่ยัดเยียดมันให้มีอยู่สองคนนั่นคืออาทิตย์และลุงของเธอ
คุณนุ่มก็น่าจะช่วยพูด คุณลีเป็นพี่สาวของคุณ
ณพินดาแอบสงสัยในสถานะความเป็นพี่น้องทำไมดูเหมือนสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้มีความผูกพันให้กันอยู่เลย
ฉันไม่จำเป็นต้องเข้าข้างคนผิดและทำให้คนที่ฉันรักทุกคนมีความทุกข์
แขกผู้มาเยือนตอบเสียงหนักแน่นเพียงได้ยินคำตอบณพินดาก็เลือกที่จะเงียบขนาดนี้คงจะชัดเจนแล้วว่าไม่มีทางหวังพึ่งนรัตได้แน่ส่วนเรื่องถุงยางอนามัยนั้นเธอไม่ได้โกรธเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริงเธอก็สมควรยอมรับแต่เรื่องราวของเธอและอาทิตย์เกิดขึ้นก่อนที่เรื่องมั่นหมายจะดำเนินการเกิดขึ้นใหม่อีกครั้งอีกหน่อยหน้าที่นี้จะไม่ใช่ของณพินดาแล้วแต่หล่อนก็พร้อมที่จะหยุดยุติมัน สิ่งที่เธอกังวลไม่ได้อยู่ในจุดนี้แต่คือความเครียดแค้นในใจของอาทิตย์ต่างหากที่ไม่รู้ว่ามันจะมีวันหมดลงหรือไม่นรัตอยู่เยี่ยมอาริยาและพูดคุยกับอาทิตย์ร่วม2 ชั่วโมงก่อนจะขอตัวกลับได้หลังจากนั้นอาทิตย์ก็ไม่ได้กลับมานั่งจับตาดูณพินดาอีกหญิงสาวคลุกตัวอยู่กับอาริยาจนถึงเย็นก่อนจะออกมาจากห้องเพราะหมดหน้าที่และปล่อยให้อาริยาได้พักผ่อนเพียงกลับเข้ามาในห้องและเข้าไปในห้องน้ำได้แค่5 นาทีเสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นหญิงสาวคว้าเสื้อคลุมขึ้นมาเพื่อสวมและเดินไปที่ประตูแต่มันคงจะช้าเกินไปคนด้านนอกจึงทุบประตูห้องเสียงดังอีกครั้งแถมยังโวยวายลั่นทำราวกับหล่อนเปิดประตูช้า
เปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะพินดา
ครั้นได้ยินเสียงก็พลอยถอนลมหายใจและนึกอยากจะละเลยคำสั่งนั้นแต่ก็รู้ว่ามิวายคงจะกลายเป็นเรื่องอีกจึงจำต้องไปเปิดประตูเผชิญหน้ากับอาทิตย์
แต่งตัว คืนนี้เธอต้องไปกับฉัน
จะไม่ให้เพลามีเวลาพักบ้างเหรอคะ
เธอจะได้พักก็ต่อเมื่อให้ในสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว มีหรือยังละเด็กในท้อง หรือว่าจะเปลี่ยนใจล่อไอ้ชัดออกมาให้ฉันแก้แค้น
มีคู่มั่นอยู่แล้ว ทำไมไม่ไปกับคุณนุ่มล่ะคะ จะมีเพลาทำไม อย่าให้เด็กต้องมีปมด้อยเลยค่ะ
ปัญหามันไม่ได้จบลงที่เธอมีลูกให้เขาหรอกมันจะกลายเป็นปัญหาที่แก้ยากและลูกที่เกิดมาจะรู้สึกอย่างไร
เธอไม่มีสิทธิ์อะไรมาต่อรอง จำไว้ว่าอาเธอทำให้ฉันกับแม่ฉันเจ็บ เพราะฉะนั้นฉันต้องการอะไรเธอก็ต้องชดใช้ให้
แลกด้วยชีวิตเพลาทำไมไม่ยอมรับไปล่ะคะ เพลายอมให้คุณ
บางทีเธอก็อยากจะแลกมันเหมือนกันทุกอย่างจะได้จบลงเสียทีแต่กลับถูกเขาปฏิเสธ
มันไร้ค่า ฉันไม่อยากได้
สิ่งที่ตอบกลับมาทำให้หญิงสาวอดแค่นยิ้มไม่ได้นี่เขามองว่าลมหายใจของเธอไร้ค่าขนาดนี้เชียวหรือลำคอพลันตีบตันจนพูดต่อไม่ออกจึงเลือกที่จะรับชุดที่อยู่ในมือเข้ามาและปิดประตูเพื่อเว้นพื้นที่ให้ใจไม่เจ็บไปกว่านี้ แม้ปากของอาทิตย์จะบอกไปแบบนั้นแต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถยุติการแก้แค้นแล้วแลกกับลมหายใจของนภินดาได้ไม่ใช่ว่ามันไร้ค่าแต่เพราะความรู้สึกหนึ่งในหัวใจต่างหากความรู้สึกที่พยายามยัดมันไว้ให้ลึกที่สุด ราวๆ 19 นาฬิการถคันดำราคาไม่เบาของอาทิตย์ก็ขับเคลื่อนออกไปจุดมุ่งหมายเป็นร้านเหล้ากึ่งผับซึ่งอาทิตย์นัดใครคนหนึ่งไว้หลังจากไม่เจอกันร่วม1 เดือน
เพลา สบายดีไหม
คนทักยิ้มแป้นและเลือกที่จะทักหญิงสาวมากกว่าเพื่อนรักของตัวเองณพินดายิ้มกว้างไม่ต่างกัน
สบายดีค่ะพี่ยู
กูยืนหัวโดยอยู่ตรงเนี้ยไม่คิดจะทัก
อาทิตย์ถามเสียงฉุนพร้อมกับไม่ชอบรอยยิ้มที่ทั้งสองฝ่ายมอบให้กันเห็นแล้วมันขัดเคืองลูกตา
เอ้ามาด้วยเหรอ กูเพิ่งจะเห็น
เวทิตตอบอย่างยียวนและไหวไหล่เล็กๆท่าทีนั้นยิ่งทำให้ชายหนุ่มกัดฟันกรอดแล้วกระแทกก้นนั่งที่โซฟาตัวยาวอย่างโมโหคงจะมีแต่เวทิตนี่แหละที่ก่อกวนประสาทเขาได้ดีเป็นที่สุดแต่ก็เป็นเพื่อนที่เขารักและอยู่ข้างกันมาตลอด
เพลามานั่งข้างพี่มา พี่มีของฝากเพลาด้วยนะ
เวทิตบอกพร้อมกับตบบอกข้างๆแต่กลับไม่ได้เป็นดังใจหวังเพราะอาทิตย์กลับยื่นมือมาดึงแขนของณพินดาและบังคับให้มานั่งข้างตัวเอง
หมาหวงก้าง
เวทิตอดแดกดันไม่ได้คราวนี้เป็นอาทิตย์ที่ไหวไหล่อย่างไม่แคร์แทนจากนั้นเวทิตก็โบกมือเรียกบริกรเพื่อสั่งอาหารอีกหนึ่งความไม่ชอบใจที่ก่อเกิดกับอาทิตย์คือเวทิตกลับจำอาหารที่ณพินดาชอบได้ทุกอย่างพอสั่งอาหารเสร็จคราวนี้ก็ถึงเวลาที่เวทิตหยิบของฝากที่หอบหิ้วมาจากต่างประเทศให้ทั้งสองคนแถมยังฝากให้วรมนด้วยอีกต่างหากจุดประสงค์ของการนัดมาเจอกันในครั้งนี้อาทิตย์ก็มีของที่ต้องการจะให้เพื่อนเช่นกันแต่กำลังรอจังหวะและจะได้โอกาสก็ตอนที่ณพินดาลุกจากโต๊ะไป อาทิตย์โยนของสิ่งหนึ่งให้ชายอีกคนทันทีคิ้วของเวทิตเลิกขึ้นเป็นเชิงแปลกใจกับสิ่งที่วางไว้ตรงหน้าแต่ก็รับมันมาแล้วเปิดออกทันใดนั้นเสียงเข้มก็ร้องถามออกมาอย่างรวดเร็ว
มึงจะมั่นกับนุ่มเพื่ออะไร ในเมื่อมึงไม่ได้รักนุ่ม กูจะล่อให้ชัดออกมา มึงจะทำให้นุ่มเสียใจ น้องเขาไม่ควรมาเจอเรื่องแบบนี้ เพลาก็ด้วย ไอ้ชัดกับเพลามันคนละคนกัน
พอได้ฟังคำตอบก็ถามกลับด้วยความไม่ชอบใจแถมเพื่อนของตนกำลังจะเป็นคนเห็นแก่ตัวทำให้ผู้หญิงสองคนเจ็บปวด
กูไม่สนใจ อะไรที่จะทำให้ไอ้ชัดเจ็บได้ กูจะทำหมด มึงไม่สงสารเพลาบ้างหรือไง ไม่เห็นมีตรงไหนให้สงสาร
ประโยคนี้ทำเอาหมอหนุ่มเลือดขึ้นหน้าแต่ก็พยายามใจเย็นเพราะไม่อยากให้ทุกอย่างแย่ไปมากกว่านี้แค่ต้องมาทนเห็นณพินดารับผิดแทนชัชรันมันก็มากพอแล้ว
มึงเคยเอ็นดูเพลามากไม่ใช่หรือไง กูยังคิดเลยว่ามึง ชอบเพลา
ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทจึงทำให้เขามองออกแม้ว่าอาทิตย์จะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องพวกนี้ก็ตาม
กูไม่เคยชอบเด็กนั่น และที่มึงมาพูดกล่อมกูเพราะห่วงมากหรือเพราะอยากได้กันแน่
อาทิตย์ปฏิเสธทันควันและถามกลับภายใต้สีหน้าตึงเพราะกำลังโกรธจัดแต่ก็ไม่อยากแสดงออกมาจนทำให้เป็นจุดอ่อน
หยุดปากพล่อยๆของมึงซะถ้ายังเห็นว่ากูเป็นเพื่อน
เวทิตตวาดเสียงดังเพราะอาทิตย์กำลังดูถูกเพื่อนอย่างเขาความโกรธที่ซุกซ่อนอยู่ในอกถูกยกมาแสดงออกทางสีหน้าอย่างเด่นชัด
กูยกให้คืนหนึ่ง เอาไป พรุ่งนี้ไปส่งคืนกูที่บ้านด้วย
พูดจบก็ลุกขึ้นและหมุนตัวทำท่าจะจากไปแต่ก็ไม่คิดว่าจะหันมาเจอกับนภินดาสีหน้าของคนพูดซีดลงเล็กน้อยการที่เจ้าหล่อนยืนอยู่ตรงนี้ก็แสดงว่าคงจะได้ยินทุกถ้อยคำหญิงสาวอดแค่นยิ้มไม่ได้จากความเจ็บปวดที่ล้นอกเขาแสดงเหมือนเธอไม่ต่างจากสิ่งของไร้ค่าจะโยนทิ้งหรือขว้างปาไปที่ไหนก็ได้แต่นภินดาก็พยายามเข้มแข็ง
เพลา จะไปกับพี่ยุค่ะ
พอได้ฟังคำตอบลำตัวของอาทิตย์สั่นเล็กน้อยสายตากระด้างขึ้นถึงจะทำเป็นเหมือนไม่แคร์เอาเข้าจริงก็ไม่วายใจสั่นสะท้านแต่ก็ต้องควบคุมอาการเอาไว้และไม่มีสิทธิ์ไปทักท้วงใดๆเพราะเขาเป็นคนเสนอเองพร้อมกับก้าวออกไปอย่างปึงปังแม้เวทิตอยากจะลากคนปากพล่อยมาต่อยให้หน้าหล่อๆเสียโฉมแต่มันก็จะเสียมือไปเสียเปล่าเพราะคนเคียดแค้นคงไม่มีทางจะสำนึกใดๆและจะพลอยทำให้นภินดาเดือดร้อนไปด้วย
พี่จะพาเพลาไปส่งเองนะ ไม่ต้องห่วง
เพลาจะไปกับพี่ยุ
หล่อนยืนยัน
มันจะดีเหรอเพลา พี่ไม่อยากทำให้เพลาเสียชื่อเสียง
รู้ว่านภินดาคงไม่ได้หมายความอย่างที่อาทิตย์ตั้งใจจะสื่อถึงใจจะบริสุทธิ์กันทั้งสองฝ่ายแต่สายตาและปากของคนอื่นมันยากที่จะควบคุมได้
เพลาขอให้พี่พาเพลาไปส่งที่คอนโดได้หรือเปล่าคะ เพลาขอพักใจพักกายสักคืน ขออยู่ไกลๆคุณก้าวบ้าง
ได้สิครับ พี่ยินดี